And get and like start putting it on me to see, okay, does this look, you know, because I don't just want to put it on me like,
สวัสดีค่ะวันนี้นะ คะ อ้อยจะพา ทุกๆคนนะคะมาชมร้านสักค่ะ ซึ่งเคย เป็น
I know. Yeah, that's why I'm kind of
ร้านของครอบครัวอ้อยค่ะ
I only move when you tell me to. A heart that I wish.
วันนี้นะคะ อ้อยและครอบครัวก็คือกลับมาที่ร้าน tattoo ค่ะ ร้านนี้เมื่อก่อนก็คือสามีอ้อยเป็นเจ้าของนะคะ ร้าน tattoo ที่อเมริกานะคะ เขาก็จะทำธุรกิจลักษณะที่ว่าเจ้าของเป็นคนให้เช่าพื้นที่เล็กๆนะคะ ในห้อง ก็คือหมายความว่าในหนึ่งห้องเช่าเนี่ยนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นบูธเล็กๆ แล้วก็คิดเปอร์เซ็นต์จากช่างสักค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นเห็นไหมคะ ด้านหลังก็จะมีบูธช่างสักหนึ่งคน
How are you? Totally.
ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบูธของช่างสักอีกหนึ่งคนค่ะ แบ่งเป็นบูธบูธไป
You know, for a while I was worried that I was wearing
ตอนที่สามีอ้อยทำธุรกิจเกี่ยวกับเปิดร้าน tattoo นะคะ เราก็จะคิดเปอร์เซ็นต์จากช่างสักค่ะ ก็คือค่าเช่า แล้วก็เปอร์เซ็นต์จากที่ลูกค้ามาสักลายนะคะ ร้านสักที่อเมริกานะคะ จะแตกต่างจากที่เมืองไทย ที่เมืองไทยส่วนใหญ่เจ้าของจะลงมือในการสักด้วยใช่ไหมคะ แต่ที่อเมริกาไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ส่วนใหญ่เจ้าของจะจ้างช่างสักมาประจำร้านค่ะ เราก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กันไปค่ะ มาที่นี่เหมือนมารื้อฟื้นความหลังของทอสค่ะ ทอสมีร้านสักทั้งหมดหกร้านนะคะ
How long you been here now?
แต่ตอนนี้นะคะ ทอสไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านสักแล้วค่ะ ทอสบอกกับอ้อยว่าเขาเบื่อเกี่ยวกับการบริหารคน อันนั้นคือปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ อย่างเช่นการตุกติกเรื่องรายได้ หรือการไม่ทำความสะอาดในบูธของตัวเอง มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทอสขายร้านสักทั้งหกสาขาค่ะ
I like it, but he's just throwing ideas at me.
Yeah, yeah, no, I like throwing ideas.
Although the past two times I've been tattooed, they
Would that be?
ที่อเมริกานะคะช่างสักกับ
they just um, I would put it up high so
ช่างเจาะนะคะเขาจะแยกกันค่ะ
where they
จะไม่ปะปนนะคะ
you know, because if you start putting it in the middle of something.
ช่างสักที่อเมริกานะคะ ก็จะมีบูธ มีอุปกรณ์ในการทำงานเป็นของตัวเองค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละบูธก็จะมีเก้าอี้สำหรับให้ลูกค้านอนสักค่ะ ทุกคนจะต้องดูแล take care บูธของตัวเองนะคะ เก็บข้าวของอุปกรณ์เครื่องใช้ของตัวเอง เป็นอุปกรณ์ส่วนตัวค่ะ แล้วต้องรักษาความสะอาดด้วยค่ะ แต่ละบูธนะคะ ช่างสักก็จะโชว์ผลงานของตัวเองค่ะ เหมือนแบบนี้นะคะ มีหลายแบบหลายแนวค่ะ
Did you do this, Scott, onto this?
Hello.
What?
Did you draw that in on those?
Oh yeah.
I thought that would have been you that would have done that. That looks good, man. <laughs> I, I like it. Business been all right?
That's cool. Yeah, it's like stuff that
ในเมื่อนะคะทอดอ้อย แล้วก็ฟรีดอมนะคะ
stuff that they don't make anymore is
มา เยี่ยม
Right.
cool to find, or I guess I'll pay like
ร้านสัก เก่า ของครอบครัวเรา วันนี้ฟรีดอมก็เลย
Right.
สักเพิ่มอีกหนึ่งลายค่ะ
stuff you can still find in the stores, like
เพื่อนๆจะ เห็นพลาสติกสีน้ำเงินนะ
I
Right.
คะ
Yeah.
อันนั้นก็คืออุปกรณ์ใน การ สัก
That's a cool frame.
ทุกครั้ง ที่จะทำการ
You see the
Yeah, I bought it that Disney one because we um December we're all going to Disney World and
สักเขาก็ จะมีการเปลี่ยน อุปกรณ์ใหม่ให้กับลูกค้า ค่ะ ช่างสักคนนี้นะคะ
Oh yeah.
เป็นเพื่อนกับ
we were supposed to go in May, but
ทอส ค่ะ ซึ่งทอสขายร้าน
I graduation but COVID kind of ruined it.
ที่นี่ให้ กับสกอตค่ะ
Yeah, I wouldn't.
Yeah. Yeah. You have to tell me where you want it.
Oh
I'll put it somewhere and then I'll let you uh, see if you like it.
yeah.
Stuff like that.
Yeah. 'Cause I don't know. Like try a little bit like I guess a little bit.
I'll put it where it normally goes
Yeah.
so you can like
Okay.
I'll let you arm. Yeah, you see right here is uh, traditional, traditional teeth, traditional
ตอนที่ทอสทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านสักนะคะ เราก็จะคิดค่าเช่านะคะ เป็นต่อบูธ
My tattoo's done so old, I no longer remember what I saw.
ส่วน ค่าน้ำค่าไฟ ทอสก็จะเป็นคนออกค่ะ ส่วนช่างสักก็จะออกในเรื่องของหมึก
Yeah.
Probably the best.
อุปกรณ์ส่วนตัวที่ใช้ใน การสักค่ะ
Although, yeah, although Freedom was talking about the inner part of her arm, and I said, well, I'm gonna let you know that's gonna hurt.
เราก็จะแบ่งกันประมาณ หกสิบ สี่สิบ ค่ะ คือทาง ทอสจะเก็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนช่างสักก็จะจะได้
I remember all the places that hurt.
หก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อการสักหนึ่งครั้ง ที่สหรัฐอเมริกานะคะ ถ้ามีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ก็สามารถทำการสักได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตจากผู้ปกครองนะคะ แล้วถ้าตามร่างกายคุณมีรอยสัก ที่นี่ไม่มีปัญหาในการประกอบอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือข้าราชการรับคุณเข้าทำงานตลอดค่ะ นั่นจึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ว่าทำไมคนอเมริกันนิยมสักค่ะ ซึ่งแตกต่างจากที่เมืองไทยนะคะ เมืองไทยบางอาชีพถ้ามีรอยสัก เราก็ไม่สามารถประกอบอาชีพนั้นได้ค่ะบรรยากาศภายในร้าน tattoo นะคะ ก็ยังคงเดิมค่ะ เหมือนตอนสมัยที่ทอดเป็นเจ้าของนะคะ ช่องหน้าต่างเนี่ยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็น หนึ่ง สอง สาม ช่องเนี่ยค่ะ ทอดก็เป็นคนจัดการค่ะ ตอนสมัยที่เราทำธุรกิจนะคะ การมาครั้งนี้เหมือนมาย้อนบรรยากาศธุรกิจเก่าของครอบครัวเลยค่ะ ทำให้ทอดได้เจอกับเพื่อนเก่าช่างสักเก่าค่ะบางทีอาชีพที่ทำรายได้ให้กับเรามากๆ นั่นไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เรามีความสุขนะคะ นี่คือคำพูดของทอสค่ะ ตอนที่ทอสทำธุรกิจร้านสักหกร้านนะคะ มีปัญหามากมาย แต่มันไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะ มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับคนค่ะ ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้ นั่นก็เป็นเหตุผลค่ะที่ทำให้ทอสขายกิจการทั้งหมดค่ะอ้อยและทอสนะคะ นิยมและชื่นชอบในรอยสักมาก นั่นก็คือเหตุผลหนึ่งว่าทำไมทางครอบครัวเราถึงทำธุรกิจเกี่ยวกับการสักค่ะ แล้วทอสก็เคยลงในนิตยสารหลายๆเล่มที่อเมริกานะคะ ในวงการช่างสักที่อเมริกาหลายคนจะรู้จักทอสค่ะ บางครั้งนะคะ การที่เราสามารถหารายได้ในจำนวนมากๆ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีความสุขนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องเลือกระหว่างรายได้กับความสุข เราจะเลือกสิ่งใด ขอบคุณสำหรับการติดตามชมในคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
How to do it? And I said, I don't know. I'd call Scott. Send him a picture of it. See if it's something he's interested in doing.
Yes.